P'Jeab Chanel สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนกลับมาเจอกันกับ P'Jeab Chanel ทางช่อง YouTube P'Jeab Chanel ได้นะคะ เช้านี้พี่เจี๊ยบอยู่ที่สวนหลังบ้านค่ะเพื่อนๆ มีสับปะรดมาฝากเพื่อนๆกัน หลานๆไปเที่ยวระยองมาค่ะ เขาก็เลยซื้อสับปะรดผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดระยองมาฝากพี่เจี๊ยบกันค่ะ นั่นก็คือแถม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  สับปะรดนั่นเอง ลูกใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยค่ะเพื่อนๆ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ก่อนปอกพี่เจี๊ยบหยิบขึ้นมาดมกลิ่นหอมเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ มาช่วยพี่พี่เจี๊ยบปลอก สับปะรดกันค่ะ ครั้งแรกในการปอกสับปะรดเองเลยค่ะเพื่อนๆ ปกติพี่นุ้ยจะปอกให้นะคะ แต่ครั้งนี้ไม่ปกติ พอดีพี่นุ้ยประสบอุบัติเหตุที่ฝ่ามือค่ะ มีแผลที่มือ ก็เลยใช้มือไม่ได้นะคะ พี่เจี๊ยบก็เลยต้องมาปลอกเองนั่นค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ มาดูกันค่ะเพื่อนๆ จะปอกออกมาได้เป็นสับปะรดสมชื่อสับปะรดไหม และรสชาติของสับปะรดลูกนี้จะหวานไหมนะคะ มาช่วยกันปอกสับปะรดกันเลย ปอกเปลือกเสร็จนะคะเพื่อนๆ แป๊บๆเดียวปอกเสร็จ พี่เจี๊ยบก็เก็บเปลือกที่ปลอกออกมานะคะ มาหั่นๆสับๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ถังที่วางอยู่ข้างๆลงไปเลย เพื่อที่จะเอาไปเอาเศษของเปลือกสับปะรด ไปทำปุ๋ยให้ต้นไม้ที่อยู่รอบๆบ้านนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แป๊บๆเดียวปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็จะมาเอาตาของสับปะรดออก จะสวยไม่สวย ก็อยู่ที่ขั้นตอนนี้แหละค่ะเพื่อนๆ <laughs> หน้าตาพี่เจี๊ยบตั้งอกตั้งใจมาก เพิ่งตื่นนอนนะคะ เวลาที่เอาตาสับปะรดออก นานกว่าเวลาที่ปอกเปลือกอีกนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ง่ายเลยสำหรับมือใหม่อย่างพี่เจี๊ยบ <laughs> แต่ก็ยากไม่ยากเกินความตั้งใจหรอกค่ะ เราความตั้งใจเราเกินร้อยอยู่แล้ว ถือว่าเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวนะคะ พี่เจี๊ยบชอบกินสับปะรดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ยิ่งเวลาท้องอืด เวลาที่รู้สึกว่าอาหารไม่ย่อย การกินสับปะรดลงไปอะนะคะ ช่วยในการย่อยได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสับปะรดอะเขามีเอนไซม์เยอะเลย ลดอาการแน่นท้องได้ดีเลยแหละ เพื่อนๆลองไปหาทานดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอาการแบบที่พี่เจี๊ยบเป็นอยู่ แป๊บๆนะคะ แกะตาสับปะรดจะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียว <laughs> หน้าตาเคร่งเครียดมากเลย มารอลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ จะออกมาสวยเหมือนร้านขายผลไม้ทำไหม ก็กล้าไปเทียบเท่าเขาเนาะ <laughs> ไม่กล้าไปเทียบเขาหรอกค่ะเพื่อนๆ เรามันมือสมัครเล่น แล้วก็เนี่ยเป็นครั้งแรกในการปอกสับปะรดของพี่เจี๊ยบ อย่างที่บอกไว้ในต้นคลิปนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย ทำไปลุ้นไปค่ะเพื่อนๆ <laughs> นี่ไง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆว่าใช้ได้ไหมคะ <laughs> พิจารณาตัดสินกันเองนะคะ แต่ก็ดูเป็นสับปะรดอยู่นะ ลุกไปเอาเกลือมาทาค่ะเพื่อนๆ เวลากินลิ้นจะได้ไม่แตก ความเชื่อคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ก็จริงๆแล้วข้อมูลก็ไม่ได้มีพอหรอกค่ะ โรยเกลือลงไปให้ทั่วลูกสับปะรดเลยค่ะ โรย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 ไปเยอะเลยแหละ ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะเพื่อนๆ <laughs> โรยเสร็จแล้วก็ให้อ่า ทำให้เกลือมันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อสับปะรด โดยวิธีการลูบๆทาๆ ไม่ต้องดราม่านะคะ ว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือ เพราะว่าทำเองกินเองค่ะ นี่โรยเกลือเสร็จแล้วก็เอาน้ำสะอาดนี่แหละค่ะ ราดลงไปเลย แล้วก็ล้างมีดไปด้วย แล้วจะทาทำไมเนาะ ทาเกลือเสร็จแล้วก็มาล้างออกนะคะ ก็จำเข้ามาอีกทีนะคะเพื่อนๆ แต่วิธีนี้มันก็ทำให้ลิ้นไม่แตกจริงๆนะ สำหรับพี่เจี๊ยบอะ หรือว่ามันเป็นความคิดของเราอย่างเดียวก็ไม่รู้นะ แป๊บๆจะเสร็จแล้ว เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ <laughs> ไม่มีใครชมนะคะ เราชมตัวเองนะคะ แกนมันพี่เจี๊ยบก็ไม่ทิ้งนะคะ เขาเรียกแกนไหม <laughs> แกนสับปะรดไหม น่าจะใช่แหละ แกนสับปะรดเราก็ไม่ทิ้ง เพราะว่าพี่เจี๊ยบว่ามันก็กินได้อยู่นะ มันก็กินเหมือนวิกเวลาไปแช่ช่องฟรีซอะ มันเหมือนไอติมเลยนะคะ ส่วนเนื้อมันเราก็ หั่นๆใส่จานค่ะ เนื้อสับปะรดอะฉ่ำมากเลยแบบ น้ำเยอะมากอะ เนื้อสับปะรดอะ แต่เดี๋ยวเรามารอชิมรสชาติกันค่ะเพื่อนๆ ว่ารสชาติจะหวานฉ่ำเป็นสับปะรดไหมนะคะ <laughs> หั่นๆสับๆต่อไปจ้า อ่า ชิมซะหน่อย อ้ำคำแรก อ้ำคำที่สอง อ๋อ รสชาติ หวานฉ่ำนะคะเพื่อนๆ ไม่มีรสเปรี้ยวเลย หวานมากฉ่ำมาก น้ำเยอะมากนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมไปหามาทานกันนะคะ สับปะรดฝีมือการปอกของพี่เจี๊ยบพร้อมเสิร์ฟจ้า ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า